คิดเรื่องที่คุณชอบ คิดเรื่องที่คุณชอบและมีความรู้เกี่ยวกับมัน เช่นการท่องเที่ยว
ผมหาทางออกให้คนที่ชอบใช้เพลงได้แล้วครับ คุณอยากลงเพลงใช่ไหม และเพลงก็ไม่มีลิขสิทธิ์ด้วย วันนี้ผมได้ทางออกให้พวกคุณแล้วครับ นั่นก็คือการใช้ เอ ไอ เข้ามาแต่งเพลงให้เรา ไปดูกันเลยครับว่าสามารถทำได้ยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ วันนี้ผมได้แชทกับ Bing นะครับ ก็คือตัวแชทของ Microsoft ซึ่งตัวนี้เป็น เอ ไอ ตัวหนึ่งที่สามารถที่จะสอบถามได้ทุกเรื่อง และบังเอิญวันนี้ ผมไปบอกว่า แต่งเพลงเกี่ยวกับความยากลำบากในการทำคอนเทนต์ให้ฉันหน่อย อ่านะครับ พอคุยไปปุ๊บ เอ ไอ ก็แต่งเป็นเนื้อออกมาอย่างนี้นะครับ แต่ผมก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ เอ ไอ ได้เพิ่มขึ้นมาคือฉันจะมีแนวทางในการสร้างคอนเทนต์ให้กับคุณ อีกนะครับ ก็คือเป็นหัวข้อแบบนี้ หัวข้อเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ให้น่าสนใจ ผมเอาประโยคเหล่านี้จาก Bing นะครับ ไป generate เป็นเพลงด้วย เอ ไอ ที่ชื่อว่า Suno นะครับ Suno เอ ไอ นะครับ จดไว้นะ อ่า Suno นะครับ S U N O นะครับ เอ ไอ พอเข้ามาปุ๊บก็กดคำว่า อ่า make a song นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผม generate เพลงไปแล้วหลายเพลงนะ ลองดู แล้วก็เราจะมีเครดิตอยู่ประมาณ ห้าสิบ เครดิต อ่า เพลงสองเพลงหนึ่งจะใช้เครดิตประมาณ ห้า นะครับ แล้วก็การ gen แต่ละครั้งเขาจะ gen ให้ สอง เพลง ผมนำเนื้อเพลงนั้น มาใส่ไว้ใน custom นะครับ custom mode มันมีทั้งแบบ gen เพลงให้ด้วยอัตโนมัติ หรือเราอยากจะใส่เนื้อเพลงเองก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมเอา แนวทางการสร้างคอนเทนต์ที่ได้มาจาก Bing เอามาใส่ใน Lyrics นะครับ เป็นโหมด custom ของ Suno แล้วก็เลือกสไตล์เพลงเป็น Pop Rock นะครับ Pop แล้วก็ comma Rock แล้วก็ใส่ title ว่าแนวทางการทำคอนเทนต์ จากนั้นก็ generate ก็คือ create ออกมา สิ่งที่ได้ก็คือผมได้เพลงสองเพลง ลองมาฟังดูครับว่าเนื้อเพลงเป็นยังไง
แนวทางในการสร้างคอนเทนต์ สร้างทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ และเป็นประโยชน์สำหรับคุณ คิดเรื่องที่คุณชอบ คิดเรื่องที่คุณชอบและมีความรู้เกี่ยวกับมัน เช่นการท่องเที่ยว การออกกำลังกาย การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงพืชพืชอื่นๆที่คุณชื่นชอบ จากนั้นเขียนเกี่ยวกับมัน คิดเรื่องที่คนอื่นชอบ คิดเรื่องที่คนอื่นชอบ และมีความสนใจ เช่นการเล่นเกม การดูหนัง การอ่านหนังสือหรือเรื่องอื่นๆที่คนอื่นชอบ จากนั้นเขียนเกี่ยวกับมัน
เป็นยังไงบ้างครับ นี่ก็คือ Suno เอ ไอ สามารถที่จะ create เพลงให้เราแล้วก็เพลงนั้นเราเป็นต้นฉบับด้วยนะครับ สำหรับคนที่อยากจะลองไปทำดูก็ลองเข้าไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ พิมพ์คำว่า suno dot ai แล้วเราก็จะได้เพลงของเราเอามาใช้โดยที่ไม่ซ้ำใครครับ วันนี้สวัสดีครับ